ครับผม วิถีพราน Channel สวัสดีครับ ครับ วันนี้มาอัปเดตให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ ตัวเล่นครับผม นี่ก็จะเป็นเจ้าดอกคูณนะครับ เจ้าดอกคูณครับ ดอกคูณคือตื่นแท้ลูกหล่ะ ฮะ มาตื่น มาตื่นพอยังไงนี่ โอ้ย แบบแคะแบบตื่นนะครับ เขายังทายขนอยู่ ผมไม่ได้จับ โอ้ย แคะคัก ตื่นคักเลย โอ้ย นี่ครับ ครับ นี่ก็เป็นคอกชำคอกเพาะนะครับ คอกชำไก่น้อย นี่ครับ อัปเดตสองสาวนี่แน่เนี่ย สองสาวนี่หลังจากป่วยนะครับนี่ ผมใส่ยาหยอดนะครับ หยอดยาให้ 3 วันติดก็ดีขึ้นครับผมเนี่ย ห้าวดีตึงดี นี่อีกสองสาว ไก่แม่สาวหลายนะครับ แม่สาวน้อยๆ นี่ครับ ไก่น้อยนะครับ นี่ อันนี้ก็หยอดยาให้แล้ว อันนี้ก็ป่วย มีแต่ไก่ป่วยหนาวมานี่คักเลยครับ นี่เจ้าของสถิติ สามตัวติดนะครับ สามแต้มติดนะครับ อันนี้บักโนเนมครับผม ลูกผสมเลือดจางๆ เลือดบ่สูงนะครับ แต่แหขนาด ภาพก็ขออภัยในแสงนะครับ มันย้อนแสงนิดนึงครับ ครับ อัปเดตลูกเจี๊ยบให้เบิ่งเรื่อยๆ ครับ โตวันโตคืนแข็งแรงดีครับผมเนี่ย แต่แข้งขาใหญ่ขนาดได้ไผมาเนาะนี่เนาะ ได้ตัวใดมานี่เนาะ โอ้ แตกสวดๆ ครับแม่นี่ เดี๋ยวมาให้เบิ่งแม่ข้างๆ นี่ครับ แม่นี่ก็หาวดี สดชื่นดีนะครับ โตวันโตคืนครับผม เคลียร์ขาลูกเจ็บขาตึงเบิด งึดแม่มันคือกัน แม่สีประดู่ สุดนี้นะสิสีประดู่หลายอยู่นะครับ แนมๆ เบิ่งแล้ว มีตาเจ็บ มีเจ็บตา หลับตาหยิบๆ เดี๋ยวได้หยอดยาอีกแล้วเนี่ย ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ มาอัปเดตให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกัน ครับผม คันเข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ จากทางช่องวิถีพราน Channel เด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ